สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับตรงนี้นะครับเป็นจุดตัดทางรถไฟแยกเทศบาลเมืองสมุทรสงครามนะก็อยู่ในเส้นทางรถไฟสายบ้านแหลมแม่กลองนะที่เราเห็นด้านหน้านะครับก็เป็นสำนักงานเทศบาลเมืองสมุทรสงครามและด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นศาลากลางนะครับจังหวัดสมุทรสงคราม ตรงเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นตลาดร่มหุบแล้วก็สถานีรถไฟแม่กลอง เดี๋ยววันนี้นะครับพามาชมรถไฟหนึ่งขบวนนะเป็นขบวน สี่สามแปดสี่ จากแม่กลองนะครับไปบ้านแหลม
จาก ยี่สิบห้า สถา
สัญญาณเครื่องกั้นดังแล้วนะครับไม้กั้นก็กำลังลง
ไฟฟ้าพร้อมพรีเมียมจากแบรนด์ต่างๆ จับฉลากวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม บ่ายสามโมง
ฝั่งนู้นจะลงก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยไม้ตรงนี้นะ แล้วก็ไม้กั้นนะครับจะลงทีละด้านนะครับผม เดี๋ยวมาชมขบวน สี่สามแปดสี่ กันนะครับสำหรับขบวนนี้จะออกสถานีแม่กลองเนี่ย สิบเอ็ดโมงครึ่ง ไปถึงสถานีบ้านแหลมนะครับเที่ยงครึ่ง ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง สำหรับถนนเส้นนี้นะครับตรงไปด้านหน้านะครับก็จะไปอำเภออัมพวาอำเภอบางมณฑี ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับด้านหลังผมก็จะเข้ากรุงเทพ ตอนนี้นะครับผมได้ยินเสียงหวีดรถไฟเนี่ยมาจากทางตลาดล่มหุบและ แต่ก็อาจจะใช้เวลารอนิดนึงนะครับเพราะว่าขบวนรถเนี่ยกว่าจะผ่านตลาดล่มหุบได้นะเราก็รู้ๆกันอยู่ <laughs> ตอนนี้รถไฟมาแล้วนะครับขบวน สี่สามแปดสี่ แม่กลองบ้านแหลม ก็จะผ่านจุดตัดทางรถไฟนะครับแยกเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม คันนำก็เป็นดีเซลราง เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองหนึ่งหก ผ่านไปไวจริงๆนะครับผม นี่นะครับก็มุ่งหน้านะครับ ป้ายต่อไปเนี่ยก็คือที่หยุดรถลาดใหญ่ แต่ก็เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ที่จุดตัดทางรถไฟแยกเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม เส้นทางรถไฟสายแม่กลองนะ นานๆมีโอกาสได้มาจุดตรงนี้นะครับผม <laughs> สวัสดีครับ